วันนี้เอาลาวเศรษฐกิจมาฝากนะคะเพิ่งทำอะค่ะ ขอโทษด้วยค่ะ เหลือชั่วโมงกว่าๆทันอยู่เนาะนะ ก็รูด4กับ0นะคะ ก็ดูมันเข้านะคะ มันเคยเข้า มันเคยเข้าค่ะ นะคะ วันนี้รูด4กับ0เมื่อวานมันออก4กับ0วันนี้มันก็ต้องเข้า4กับ0ได้อีกค่ะนะคะ ก็ตัวเดิมนะคะ ตัวเดิมนะคะ จะเน้นก็ได้นะคะ มันออก0เนาะเมื่อวานนี้วันนี้อาจจะออก0อีกค่ะนะคะ ก็ให้รูดทั้ง2ตัว4กับ0เลยค่ะนะคะจิ้มไว้นะคะ ลาวเศรษฐกิจค่ะนะคะใครมีเว็บก็ซื้อได้เลยนะคะ ไม่รู้มันจะไปต่อไหม แต่ว่าเราก็ทำย้อนหลังให้ดูแล้วเนาะอาจารย์ก็คิดว่ามันจะเข้าอยู่เนาะ ถ้ามันเคยเข้า40มันต้องมาอีกอะค่ะ ลาวเศรษฐกิจค่ะ